ชวนช็อปชั้นวางอเนกประสงค์ จะใช้เก็บรองเท้า หนังสือ เสื้อผ้า กระเป๋าของเล่นหรือเครื่องครัวก็ยังได้ ให้ปลอดภัยไร้ฝุ่นไร้ปลวกมารบกวน วัสดุพรีเมียมชั้นวางเป็นกระจกนิรภัยของแท้แบรนด์ MKF กันน้ำกันรอยขีดข่วนกันสัตว์มีพิษและสัตว์เลื้อยคลาน โครงอลูมิเนียมแท้ไม่เป็นสนิม อายุการใช้งานยาวนาน รับน้ำหนักได้เยอะถึงชั้นละ 20 กิโลกรัม มีรูระบายอากาศทุกชั้นทำให้ไม่มีกลิ่นอับ ที่สำคัญเก็บของได้เป็นระเบียบสุดๆ ซื้อได้ที่บ้านและสวนแฟร์ บุญถาวร อินเด็กซ์ลิฟวิ่งมอลล์ และห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป